สวัสดีค่ะ พบกันกับแองจี้และรายการทิศไทยนะคะ รายการที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้ทุกๆคนสามารถออกแบบอนาคตได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็จะพาทุกท่านมาร่วมสร้างแรงบันดาลใจไปพร้อมๆกันนะคะ กับอาจารย์ที่ได้เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักเปียโนและนักประพันธ์เพลงนะคะ ที่ประสบความสำเร็จและถือได้เรียกว่าเป็นตำนานของประเทศไทยเลยนะคะ นั่นก็คืออาจารย์ณัฐ ยนตรรักษ์ค่ะ ซึ่งเส้นทางนะคะกว่าที่อาจารย์เนี่ยจะประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ เปิดโรงเรียนสอนดนตรีมา สี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นที่รู้จักเนี่ยบอกเลยว่าไม่ง่ายเลยนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปคุยกับอาจารย์กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์กันเลยค่ะ
ณัฐ ยนตรรักษ์ นิสิตหนุ่มคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และในอีกหนึ่งบทบาทเขาคือนักดนตรี คือนักเปียโนคนแรกของ ซี ยู Chorus คณะนักร้องประสานเสียง จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และยังเคยถวายการสอนเปียโนพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภาด้วย ขณะนั้นไม่มีคณะดนตรี ไม่มีสถาบันดนตรีรองรับ แต่ก็ไม่ได้ทำให้อาจารย์ณัฐยุติเส้นทางการเล่นเปียโน กลับยิ่งพัฒนาตัวเอง ฝึกฝนอย่างหนัก จนได้ทุนไปเรียนต่อจนจบปริญญาตรีด้านดนตรี และปริญญาโทด้านการแสดงเปียโนที่ประเทศอังกฤษ หลังเรียนจบอาจารย์ณัฐก้าวสู่เส้นทางนักเปียโนอาชีพ เดินสายแสดงเปียโนมาแล้วทั่วโลก จนได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินศิลปาธร สาขาคีตศิลป์ ในปี พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และเป็นคนไทยคนแรกที่ได้รับประกาศเกียรติคุณให้เป็น Steinway Artist
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาจารย์ในที่สุดก็ได้แวะมาที่นี่แล้วนะคะ วันนี้ค่ะไหนๆก็ได้มีโอกาสมาคุยกับอาจารย์ที่ถือว่าเป็นนักเปียโนมีชื่อเสียงระดับประเทศมาแล้วเลยอยากสอบถามอาจารย์หน่อยว่าสำหรับอาจารย์แล้วอะค่ะ นักเปียโนเนี่ยคืออะไรคะ
นักเปียโนก็คือคนที่รู้จักเปียโน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ก็ต้องรู้จักว่าเปียโนเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง
ค่ะ
และตัวเราเนี่ยจะทำอะไรกับเปียโนได้
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับ การที่เรารู้จักเปียโนได้ดีเนี่ยเราก็ต้องผ่านการเรียนมาเยอะเราถึงจะเป็นเราเข้าใจเขาใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจบทเพลงที่คนเขาแต่งขึ้นสำหรับเปียโน
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเปียโนนี่เป็นเครื่องดนตรีที่ วิเศษมากเลย
ค่ะอืม
มันเล่นคนเดียวได้
ค่ะ
ไม่ต้องพึ่งใครเลย
อ๋อใช่คือเราสามารถโชว์เดี่ยวเปียโนได้เลย
ใช่ แล้วก็ทำเสียงได้เยอะที่สุดเลย
อืม
มีตั้งเสียงต่ำเอ่อจนถึงเสียงสูง
แอล
อ่า
สูงมาก่
ใช ใช่ไหม
ได้กดแล้วได้กดแล้วดีใจจังเลย
เยอะแยะเลย
ว้าวค่ะ
ใช่ไหมครับนะเพราะว่าเพราะฉะนั้นแล้วเรามีตั้งสิบนิ้ว
ค่ะ
ถ้าเราลงไปสิบนิ้วเนี่ยเราก็ทำเสียงได้สิบเสียงเลย
อ๋อค่ะ
ไม่มีเครื่องดนตรีอื่นเลยที่ทำเสียงได้เยอะนอกจากออร์แกนนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าก็คล้ายๆกันนะเพราะฉะนั้นการเป็นนักเปียโนเนี่ยใช้เวลานาน
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะเข้าใจ แล้วก็มีเทคนิคที่สามารถจะบรรเลงเปียโนเนี่ย ให้เสียงเปียโนเนี่ย คล้ายเสียงร้องก็ได้
อืมอ๋อเหมือนเคยได้ยินอยู่ใช่ไหมคะว่า
อ่าให้เป็นทำนองเพราะๆแล้วก็หรือจะทำให้เป็นเสียงจังหวะก็ได้
ค่ะ ค่ะ
คึกคักก็ได้นะครับหรือผสมกันได้เยอะแยะเลยนะครับ
อ่า ค่ะ
แล้วก็เปียโนนี้เล่นได้หลากหลายสไตล์เลย
ค่ะ
นะตั้งแต่เพลง ง่ายๆเพลงเด็กๆเพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงเพลงฝรั่งเพลงคลาสสิกเพลงไทยเล่นได้หมดทุกอย่างคือตอนที่อายุเก้าขวบเนี่ยพอดีมีเปียโนอยู่ที่บ้านนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
ก็เลยพี่สาวเขาเรียนอยู่ก็เลยอยากเห็นเขาเล่นก็อยากเล่นบ้างก็ขอเขาสอนอ่าขอเขาสอนแต่ว่าคุณแม่เนี่ยเราเป็นคริสเตียนนะครับคุณแม่อยากให้เรียนเปียโนได้ที่โบสถ์
อ๋อมันเท่จังเลยนะเนี่ยคนนี้ ค่ะ
อืมก็เลยก็เลยเริ่มเรียนก็เรียนได้ค่อนข้างเร็ว
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับไม่นานก็เล่นได้แล้วก็ ผมว่าตอนเด็กๆเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เราเติบโตขึ้นมาอย่างรวดเร็วเนี่ยเป็นเพราะว่าเราได้โอกาส
ค่ะ
พอเล่นเป็นเนี่ยเอ่อเรามีโรงเรียนวันอาทิตย์ของที่โบสถ์
ค่ะ อ๋อ
คุณครูก็ให้เล่นในโรงเรียนให้เพื่อนๆในโรงเรียนวันอาทิตย์เนี่ยนะครับ Sunday School เนี่ยให้เพื่อนๆร้องเพลง
ค่ะ ค่ะ อ่า
แล้วผมอยู่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนเขามีคณะนักร้อง
ค่ะ ค่ะ
เราก็เป็นคนเล่นเปียโนให้เพื่อนๆร้องเพลงจนจบโรงเรียนเลยนะครับ
ค่ะ ว้าวค่ะ
แล้วก็พอเข้าจุฬาผมสอบเข้าจุฬาเกาะเรียนสถาปัตย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ปีแรกที่เข้าเนี่ยเขาก็ตั้งคณะนักร้องประสานเสียงจุฬาเป็นปีแรก
อ๋อคือไปถึง right time พอดีแล้วเราเราก็เล่นเป็นโน้ต
ใช่ ไม่ไม่เขาตั้งเพราะว่าเราเข้าไป
เพราะละ น้องๆเหล่านักร้องประสานเสียงจุฬาทั้งหลายค่ะอยากจะบอกจังเลยว่า
รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่หนึ่ง
รุ่นที่หนึ่งเนี่ยเพราะคนนี้ถ้าไม่มีอาจารย์ก็จะไม่มีคณะนักร้อง
ใช่ เขาใช่เขารอเราเข้าไงเขารอ
สุดยอดจริงๆนะหนูชอบเลยนะทุกคนฟังไว้นะคะหนูหนูพวกหนูเนี่ยมีคณะนักร้องประสานเสียงเพราะคนนี้นะคะ
อ๋อตอนตอนอยู่โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนก็เหมือนกัน
ก็เพราะอาจารย์
อาจารย์ไม่อาจารย์ใหญ่ซื้ออิเล็กโทรนอย่างอย่างยอดเยี่ยมเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเราอยู่ที่โรงเรียนไม่มีใครเล่นเป็นไงครับ
อ๋อ
อ่าก็
ใช่ไหมคะ
แต่แต่สถาปัตย์นี่เรียนห้าปีใช่ไหมครับพออยู่ปีที่สามเนี่ยสอบได้ประกาศนียบัตรอันสูงสุดเลยที่เขามาสอบจากอังกฤษนะครับก็เลยแสดงเดี่ยวแสดงเดี่ยวนี่แปลว่าเล่นคนเดียวทั้งโปรแกรมชั่วโมงครึ่ง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเล่นเพลงคลาสสิกเนี่ยแหละ
ค่ะ
แล้วก็เล่นได้แล้วก็ ทำให้รู้สึกมีกำลังใจ อยากจะเรียนดนตรีละ ที่จริงก็อยากเรียนตั้งแต่ต้นแล้วล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าพอดีสมัยนั้นเนี่ยนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบห้า
ค่ะ
เนี่ยไม่มีคณะดนตรี ไม่มีที่เรียน ไม่มีที่สอนดนตรีเลยในประเทศไทย
อืม ค่ะเพราะว่าเหมือนแต่ก่อนอาจจะด้วยแนวคิดของอาจจะผู้กลุ่มคนในรุ่นรุ่นก่อนที่รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นนักดนตรีหรอคืออะไรอ่ะทำอะไรแล้วมันจะอยู่ยังไงอะไรอย่างนี้ด้วยไหมอันนี้เกี่ยวด้วยไหมคะ
นะครับ ใช่ใช่เกี่ยวเกี่ยวครับ เพราะว่า
อ๋อ
มันก็ยังไม่เชิงที่จะเป็นอาชีพจริงๆได้นะครับ
อ๋อ
ที่จะเลี้ยงชีพอ่ะ
ค่ะ
มันก็ดูเหมือนว่าเป็นเป็น hobby มากกว่า หรือเป็นอะไรที่มันทำสนุกสนุก
ค่ะ
แต่จะเป็นอาชีพนี่ยาก ตอนนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่าจะกลับมาทำอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่พอก็เลยตั้งใจเรียนสถาปัตย์ให้จบก่อน
ค่ะ
พอเรียนสถาปัตย์จบซึ่งมีประโยชน์มาก
ค่ะ
มีประโยชน์มากจริงๆ
อ่ะเดี๋ยว mark ไว้ตรงนี้ค่ะว่ามีประโยชน์มากของสถาปัตย์ค่ะ
<laughs> ใช่ ก็เลยหลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อที่อังกฤษ แต่ว่าสาเหตุอันนึงเลยเนี่ยที่เป็นกุญแจสำคัญ ที่ที่ทำให้มั่นใจว่าอยากไปเรียน
ค่ะ
เพราะว่า ตอนที่อยู่ปีห้า คณะสถาปัตย์นี่ผมมีโอกาสแสดงถวายสมเด็จพระพันปี
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็ท่านรับสั่งบอกว่า คุณณัฐน่าจะไปเรียนดนตรีต่อ เพราะว่ายังมีคนเรียนน้อยจะได้กลับมาเป็นประโยชน์กับประเทศชาติ
อืมค่ะ
ก็ทำให้เป็นกำลังใจมากเลยว่า อืม มีคนที่เห็นคุณค่าของเรานะ
ค่ะ
นะ ท่านพระองค์ท่านทรงเห็น แล้วก็ ทำให้เรามั่นใจนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลอดเวลาที่ไปเรียนที่อังกฤษเนี่ย ก็ทำให้มีกำลังใจมากที่จะทำอะไรกลับมาที่ประเทศไทยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ทำจนสำเร็จกลับมา แล้วก็เรามาตั้งโรงเรียนณสตูดิโอเนี่ย ปีนี้ก็ครบ สี่สิบ ปีพอดี
กว่าจะประสบความสำเร็จได้อะมันไม่ใช่แค่ว่าปึ้งแล้วมันได้เลยใช่ไหมคะ
อ่ะ โหใช่ กว่าเราจะเล่นได้ดีเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ใช้เวลานาน
ค่ะ
ใช้เวลานาน อย่างเพลงเพลงหนึ่งเนี่ย กว่าจะหัด เพลงที่ยากๆเลยเนี่ยครับ หัด เป็นปีนะครับ
โอ้เพลงเดียวเหรอคะ
กว่าจะเล่นได้ ใช่ใช่เพลงเนี่ยตอนตอนที่เริ่มเรียนใหม่ๆเนี่ยกว่าเล่นเพลงยากๆกว่าจะหัดได้เนี่ยใช้เวลานาน
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะฝึกฝนให้เรามีเทคนิคที่ดีที่จะเล่นได้ก่อนนะ แล้วก็เข้าใจเนื้อหาเข้าใจจิตวิญญาณของเพลงนั้นน่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันไม่ มันไม่ใช่ง่ายๆ ไม่ใช่เราทำเสียงเฉยๆแล้วเพลงมันจะดีเนี่ย
ค่ะ
มันไม่ใช่แค่เสียง
มันเหมือนเป็นแบบอยู่ข้างใน
มัน พลังของเสียง
ค่ะ
และ พลังของเสียง ความรู้สึกอารมณ์ในน้ำเสียงที่เราเล่นออกมา
อืม
เปียโนตัวเดียวกันเนี่ยให้คนสิบคนมาเล่น มันก็เสียงคนละอย่าง
อืมค่ะ
มัน มัน มันสะท้อน ยิ่งเปียโนดีเท่าไหร่เนี่ย มันก็เหมือนกระจกที่ใสๆ
ค่ะ
คุณเล่นยังไงมันก็ออกมาอย่างนั้น
อืม
ก็เหมือนไมโครโฟนนะครับ
อืม ค่ะ จริงอ๋อจริงใช่เข้าใจเลยค่ะ
<laughs> ใช่ไหมถ้าสมมติว่าเสียงคนนี้เป็นแบบนี้ออกไมโครโฟนตัวนี้ อีกคนหนึ่งมาร้อง
อาจจะไม่เป็นแบบนี้ก็ได้
มันอีกอ่า ใช่ใช่ใช่ มันไม่ มันไม่เกี่ยวกับไมโครโฟน มันเกี่ยวกับ
ค่ะเกี่ยวกับตัวเราดังนั้นเวลาร้องเพลงไม่เพราะอย่าไปโทษนะคะอย่าไปโทษไมค์โทษตัวเองค่ะ
ใช่ ตัว <laughs>
ประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ที่ผ่านมาเนี่ยห้าสิบปีเนี่ย
ค่ะ
ผมก็แต่งเพลงมาพอสมควรนะครับมีทั้งเพลงร้อง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เพลงที่เป็นเพลงคอนเสิร์ต
ค่ะ
เพลงคอนเสิร์ตนี่มันเป็นเพลงที่ เข้าใจยาก
อืม
เพราะว่า เอารูปแบบของเพลงคลาสสิก
ค่ะ
แต่เราใส่ความเป็นไทยเข้าไป
อืมอืมน่าสนใจมากค่ะ
อ่าอันอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมทำขึ้นมาคิดว่าเป็นคนแรกเลย
ค่ะ
ที่สร้างเปียโนโซนาต้า
ค่ะ
บทแรกของประเทศไทย
โอ้ว้าว
นะครับชื่อถวายชัยคีตมหาราชา
ค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยประพันธ์ขึ้นถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าในวาระที่ทรงครองราชย์ครบห้าสิบปี
ค่ะ
อันนั้นน่ะ เป็นเพลงที่ยาวสี่สิบนาที
โอ้สี่สิบนาทีเลยเหรอคะอาจารย์
ครับ
ปกติเพลงเขาสามนาทีอาจารย์ล่อไปสี่สิบเลยเหรอคะ
อ่าเพราะมันมีสี่ท่อน
ค่ะ
อ่าแล้วก็ อ่าเพลงลักษณะเพลงโซนาต้านี่เป็นเพลงครบรส
ค่ะ
ของคลาสสิก นะครับถ้าเทียบกับเพลงไทยนี่คล้ายๆเพลงเถา
ค่ะ
ถ้าเพลงเถานี่เหมือนกับมันก็มีสามชั้นสองชั้นหนึ่งชั้นมันก็จะเป็นเพลงที่ยาว
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับอันเนี้ยก็เป็นแบบของตะวันตก เขาเป็น
อืม
เพลงเพลงเถาฝรั่งเนี่ยนะ <laughs> ใช่ไหมครับ
ค่ะอาใช่
อ่าแบบนั้นมีหลายตอนนะทีนี้แต่ละท่อนเนี่ยมันก็มีอารมณ์ต่างกัน
ค่ะ ค่ะก็ต้องมีการเปลี่ยนปุ๊บเอ๊ะอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ส่วนใหญ่เนี่ยท่อนแรกมันจะเป็นเพลงที่ให้เนื้อหาที่ค่อนข้างจะ firm หนักแน่นนะ
ค่ะ
ท่อนสองอาจจะเป็นเพลงช้า
ค่ะ
อ่าเป็นท่อนช้าหวานหวานท่อนท่อนสามสนุกหรือไอ้สนุกกับช้านี่อาจจะสลับกันอืมแล้วท่อนสุดท้ายเนี่ยต้องเป็นอะไรที่คึกคัก
สลับกัน ค่ะ
แล้วก็จบอย่างอ่าจบอย่างยิ่งใหญ่สวยงามอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนจบ อา ค่ะ
เรามีความฝันเรามีความคิดคำนึงในสิ่งที่เราทำว่า มันน่าจะถึงจุดนั้นที่มันสวยงามที่มันไพเราะที่มันสามารถจะสร้าง แรงบันดาลใจให้คนฟังรู้สึกอย่างที่เรารู้สึกได้เพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
กว่าจะทำได้อย่างนั้นเนี่ยมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆไต่ไปไต่ไป
ค่ะ ค่ะ
อ่าต้องเล่าต้องเล่าที่มานิดหนึ่ง
ค่ะ
ตอนที่ผมเรียนสถาปัตย์เนี่ยผมมีโอกาสได้สอน
ค่ะ
ท่านพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสุทธสิริโสภา
อ๋อ
อ่าท่านเป็น ท่านป้าของเพื่อน แนะนำให้ไปรู้จักท่านเพราะว่าตอนนั้นท่านเกิดเสียลูกสาวท่านคนเล็กใน
ค่ะ
อุบัติเหตุรถยนต์
ค่ะ
ท่านก็ เศร้าครับทีนี้ก็ไปมีโอกาสสอนอิเล็กโทนท่าน
ค่ะ
ก็เลยใกล้ชิดกับท่านตลอดตั้งแต่ปีสองถึงปีห้าครับ
อืมค่ะ
ไปสอนท่านทุกอาทิตย์
ค่ะ
ท่านก็เมตตาเอ็นดูผมมากเลยแล้วก็เราก็ใกล้ชิดกันนะครับแล้วก็ท่านท่านก็เล่นได้นะ
ค่ะ
ตอนนั้นอายุยี่สิบแต่สอนคนอายุหกสิบห้านะครับ
ค่ะ
ก็ยากอยู่เหมือนกัน
อืมใช่
อ่าก็ฝึกฝึกสอนผู้ใหญ่
แล้วก็ต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆคุยกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อ่า เดี๋ยวสอนแองจี้นะ
อ้าว แย่แล้ว
<laughs> เอ๊ะแองจี้ไม่ใช่หกสิบห้านะ
ได้เลยค่ะ อ๋อ เอาล่ะงานเข้าแล้วแองจี้ได้ค่ะเราต้องมั่นใจไว้ก่อนแองจี้ต้องมั่นใจไว้ก่อนได้ค่ะ
<laughs> อา ต้องทำได้มากกว่าท่านแน่เลย
ได้ <chuckles> ทำไม่ได้มากกว่านี่แย่เลยนะคะเนี่ย
<laughs>
ได้ค่ะเราทำได้ค่ะ
แล้วก็พอพอไปเรียนที่อังกฤษใช่ไหมครับ ท่านท่านก็เมตตาท่านมีตำหนักอยู่ที่นู่นนะครับ
ค่ะ
ท่านก็เมตตาเราก็เป็นนักเรียนน่ะ
ค่ะ
เวลาท่านเสด็จที่นั่นที่ไรเราก็ได้กินอิ่มหมีพีมันอ่ะ
อ่าใช่
นะท่าน แล้วก็พอสอบชิงทุนนะครับ สอบชิงทุนปริญญาโทเนี่ย
ค่ะ
ได้ท่านก็เลยให้เปียโนหลังนี้เป็นของขวัญ
อ๋อคือหลังนี้เลยว้าวมากนะคะโอ้ไม่กล้าจับเลย
ใช่แล้วใช่แล้ว
<chuckles> ดูว่าสุดยอดไปเลยค่ะ
ท่านพาไปเลือกที่ร้านด้วยนะครับ
อ๋อ
ตอนที่โรงเรียนเราครบ ยี่สิบห้า ปีนะครับ เราก็คิดว่าเราน่าจะมีหอแสดงของโรงเรียน
อ๋อค่ะ
นะ เพราะว่าเราไปใช้ศูนย์วัฒนธรรมหอเล็กนี่แบบบ่อยมากเลยปีนั้นแต่ยังเจ็ดครั้งนะ
ค่ะ ว้าวอู้
<laughs> เพราะว่าเราฉลองโรงเรียน ยี่สิบห้า ปี เราก็เลยคิดว่าเราอยากจะมีหอของเรา
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ตอนพอตอนสร้างเนี่ยก็คิดว่าต้องชื่อ ท่านท่านแม่เลย เพราะว่าท่านนี่เป็นคนให้กำเนิดโรงเรียนนะ
ค่ะ
ถ้าไม่มีเปียโนหลังนี้เนี่ย
ก็ไม่มี
เปียโนเปียโนหลังนี้ออกลูกมาอีกยี่สิบตัวนะ
คุณพระคุณแม่
อือฮะ
<chuckles> เราเรียกคุณแม่แล้วนะคะ <chuckles> ค่ะ
<laughs> ใช่ แล้วเอ่อตอนที่แต่งงานแล้วเนี่ยท่านท่านเป็นคนสร้างบ้านหลังนี้ให้เรานะครับ
ค่ะ โอ้
เอ่อเราก็มีเราเริ่มต้นชีวิตเนี่ยเรามีห้องนี้มีโรงเรียน
ค่ะ
แล้วก็ผมกับคุณน้ำตาลก็สร้างโรงเรียนนี้มานี่ที่เล่ามาครบ สี่สิบ
ค่ะ
ปีนะครับ
ค่ะ
ก็เลยไปขอ ลูกสาวท่านพี่ต้อว่าขอใช้พระนามของท่านเป็นชื่อของศาลา
อืมค่ะ
ตอนแรกก็ไม่กล้าใช้นะครับ จะใช้ชื่อว่าศาลาสุทธสิริ
ค่ะ
แล้วก็พี่ต้อว่า แม่ชื่อแม่ชื่อสุทธสิริโสภา
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โสภา
ก็เลยให้ชื่อเต็ม
อืมค่ะ
ก็เป็นการแสดงความกตัญญูนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าในชีวิตของผมเนี่ย ถ้าไม่มีคนที่ช่วยเหลือ ให้ให้อุ้มชูเนี่ย เราเราทำไม่ได้หรอกครับ
ค่ะ
โดยลำพังเราทำไม่ได้ เพราะว่า อย่างการเป็นนักแสดงหรือเป็นนักเปียโนอย่างที่คำถามแรกเลยเนี่ยคือเราเหมือนอยู่บนยอดพีระมิด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ฐานเนี่ยมีคนอีกเป็นจำนวนมากเลยกว่าเราจะขึ้นไปอยู่ตรงยอดได้เนี่ย
เป็นเยอะมากค่ะ ค่ะ
แล้วถ้าคนเหล่านั้นเนี่ย ไม่มีเลยเนี่ยมันมันทำไม่ได้
ค่ะ
แล้วจะมีได้นี่เขาต้องรักเราด้วย
อืมจริงค่ะใช่
เขาต้องรักเรา
ค่ะ
ไม่งั้นเขาก็ไม่ทำให้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในชีวิตผมมีคนที่เออผมขอบคุณพระเจ้าแหละมีคนที่รักเอ็นดูเราหลายคนมาก
ค่ะ
ทำให้ชีวิตเราสามารถจะ มาถึงจุดนี้ได้เพราะว่าหลายหลายครั้งเนี่ยถ้าเราไม่มีคนช่วยนะครับเราก็ทำไม่ได้คิดถึงศิลปินสมัยก่อนนะ
ค่ะ
ศิลปินสมัยก่อนที่ในโบราณเลยเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็ต้องมีผู้อุปถัมภ์
อาใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ เพราะว่าการการเล่นดนตรีเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นงานที่แบบ เอ่อ <laughs> ได้เกินอะไรเยอะแยะนะครับ
ในแต่ในในช่วงก่อนด้วยใช่ไหมคะ
อ่าอ่าใช่ใช่
อืม
ศิลปินสมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่เหมือนกัน
เป็นยังไงบ้าง
สมัยก่อนเนี่ยคำว่าศิลปินเนี่ยคือคนอื่นเขาเรียกเราเราไม่ได้เรียกตัวเอง แต่ปัจจุบันนี้ คนคนที่เข้ามาอยู่นี้เขาก็จะเรียกตัวเองว่าเป็นศิลปิน
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับ
แบบว่า <laughs> ผมเป็นศิลปินครับไม่ใช่ไหมคะอ๋อ
<laughs> ใช่ใช่ แต่สมัยก่อนนี้มันคนอื่นเขาเป็นคนเรียก
ค่ะอ๋อเราจะไม่มีแบบว่าเดินมาแล้วก็บอกว่าอ๋อผมอาจารย์ณัฐครับเป็นศิลปินเอ้ยไม่มีแบบนั้นใช่ไหมคะในช่วงก่อนน้อย
เออ ก็คง อืมอืมอ่าใช่ <laughs> แล้วก็เราก็ต้องทำทุกอย่างด้วยตัวเองด้วย
ค่อนข้างน้อยใช่ไหมคะอ๋ออ๋อ ค่ะ
มันไม่มี ระบบธุรกิจรองรับ
อืม
แต่ปัจจุบันนี้ทุกทุกอย่างมันต้องมีระบบธุรกิจรองรับ
ค่ะ
ไม่งั้นมัน มันก้าวไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นคนคนสมัยนี้โชคดีกว่าเยอะเลย
ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่เราเนี่ยสร้างเนื้อสร้างตัวของเรามาเนี่ยด้วยเราต้องทำทุกอย่างเลย เพื่อจะให้ก้าวมาถึงจุดนี้ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ผ่านมาค่อนข้างจะเยอะ
ค่ะ
ในในกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็ยากยากยาก
ก็จะมาถึงตรงนี้ได้ใช่ไหม
คือว่า ตัวผมทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผมผมผม เล่นเปียโนโอเคสอนเปียโน
ค่ะ ค่ะ
แต่งเพลง
ค่ะ
แล้วก็บริหารด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นงานในในตัวเองเนี่ยมันมีหลายด้าน
ค่ะ
สมมุติว่าผมรู้สึกว่าแต่งเพลงอือหือวันนี้ยังคิดไม่ออกผมก็ไปทำอย่างอื่น
อ่าค่ะ
อ่าใช่ไหมผมก็ไปสอน
ค่ะ
อ่าสอนสอนนี่ผมไม่เคยเบื่อเลยนะ
ค่ะ
เพราะว่าการสอนเนี่ยมันเป็นการ ส่งผ่านความรัก
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องรักนักเรียนที่เราสอน
อืม
เราต้องมีความเชื่อมั่น
ค่ะ
มีศรัทธาในตัวของนักเรียน ไม่ว่าเขาจะทำได้น้อยได้มากเนี่ยเราต้องเชื่อมั่นก่อนว่าเขาจะทำได้ แล้วเขาจะทำได้ แล้วเราจะทำให้เรามีความอดทนไง
ค่ะ
ภาคเพียรที่จะค่อยๆค่อยๆค่อยๆ อธิบายให้เขาเข้าใจ เขาไปได้หนึ่ง step เล็กๆก็ต้องให้กำลังใจเยอะๆ
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็ก็ทำได้ทำได้แล้วก็จะทำได้มากขึ้น
ว้าวขอบคุณมากๆเลยค่ะอาจารย์ทุกคนลุกมากเลยรู้สึกว่าเอาล่ะต้องฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์แล้วล่ะเดี๋ยววันนี้อยากจะฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์สักหนึ่งวันค่ะ
อ่า เดี๋ยวจะได้รู้กัน
อยากลองจังเลย <laughs> ตายแล้วว่าจะสู้จะสู้คนอื่นได้ไหมคะเนี่ยแย่แล้ว
นี่ไงไม่ต้องเทียบกับใครเลย
อย่าเทียบกับใครให้เทียบกับตัวเองอ๋อใช่ค่ะอาจารย์บอกไว้ว่าเราต้องอยู่กับตัวเอง
อ่าใช่ ไม่ต้องเทียบเลยเดี๋ยวแอนจี้ต้องเทียบกับตัวเองขนาดนี้
ค่ะ
ว่า ไม่ได้เล่นเป็นนะ
อ่าแต่อยู่ดีๆมากดเอ้ยก็มากกว่าตัวเองเมื่อกี้แล้ว
เดี๋ยวจะเล่นเป็นใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวขออนุญาตฝากตัวเป็นศิษย์เลยค่ะอาจารย์ค่ะไปค่ะ
อ่ายินดีต้อนรับครับ
เห็นอาจารย์ณัฐทุ่มเทให้กับการเล่นเปียโนแบบนี้ แต่ในบทบาทของผู้นำครอบครัว อาจารย์ณัฐก็ทำหน้าที่สามีและพ่อของลูกๆได้อย่างไม่มีขาดตกบกพร่อง และเสมอต้นเสมอปลาย ไปทัวร์แสดงเปียโนที่ไหน อาจารย์ณัฐก็จะพาครอบครัวไปด้วยเสมอ
แล้วก็อย่างอย่างไปที่ปรากแสดงที่ปรากลูกเนี่ยยืน แจก ใบปลิวพ่อแสดงเนี่ยสนุกมากลูก ได้เข้าใจว่าพ่อแม่ไม่ได้ไปเที่ยว อันนี้คือชีวิตนักเปียโน แล้วลูกก็ได้เรียนรู้ได้เห็นได้อะไร เยอะค่ะเพราะฉะนั้น เวลาเราทำอะไรเนี่ยเราจะทำกันทั้งครอบครัว
พ่อเป็นคนขี้สงสัยมากเลยขี้สงสัยแบบทุกจุดจริงๆนะคะเวลาไปที่ไหนอย่างเงี้ยสมมุติว่าด้วยความที่คุณพ่อเคยเรียนสถาปัตย์ใช่ไหมคะสมมุติว่าเราเห็นตึกหรืออย่างไรพ่อก็ต้องเขาทำยังไงเขาสร้างยังไงมันหน้าตาแบบไหนมันอยู่ได้ยังไงมันสวยด้านไหนสวยตรงไหนบ้างเอ๊ะแล้วทางนี้มุมยังไงลมมาทางนี้เขาก็จะดูหมดเลยนะคะอันนี้ยกตัวอย่างแค่ตึกนะคะคุณพ่อคุณแม่ทำให้เรารู้สึกว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยค่ะคือเป็นคนดีจะว่าอย่างนั้นก็ได้คือไม่ได้น่ากลัวเหมือนกับเราต้องกลัวทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดเนี่ยคุณพ่อทำให้เห็นว่าในความจริงถ้าเราทำใจให้เปิดกว้างๆไว้ก่อนเนี่ยเราอาจจะมีโอกาสมากกว่านั้นที่เราคิดโอกาสจะเป็นเพื่อนกับคนอื่นโอกาสที่เข้ามาในชีวิตโอกาสอีกตั้งหลายอย่างมันจะพลาดไปหมดเลยถ้าเราปิดประตูตั้งแต่แรกเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เห็นได้เลยเนี่ยคุณพ่อเนี่ยในมุมที่หลายคนไม่ค่อยเห็นคือถ้าปล่อยคุณพ่อไว้คนเดียวนะคะอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ กลับมาอีกทีค่ะมีเพื่อนละสิบคนเป็นไปได้ค่ะเพราะว่าสามารถคุยกับใครก็ได้คุณแม่ก็เหมือนกันเปียโนนี่ค่อนข้างโดดเดี่ยวนะคะถ้าเป็นนักเปียโนที่แสดง รอบโลกก็จะแบบ ยิ่งแบบโดดเดี่ยวมากเลยเป็นคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะแต่คุณพ่อไม่เคยเป็นแบบนั้นเลยตั้งแต่ตั้งแต่ออกทัวร์ตั้งแต่พ่อเมื่อก่อนเนี่ยคุณแม่กับคุณพ่อจะไปด้วยกันจนเราเติบโตมาก็พาหอบลูกไปด้วยนะคะตอนนี้ก็ ลูกเขยไปด้วยก็ไปกันหมดเลยเพราะฉะนั้นคุณพ่อเขามีทุกคนอยู่ใกล้ๆค่ะตลอดเวลาถึงไม่มีก็หาเอาข้างหน้าไม่ต้องห่วงค่ะมีเพื่อนแน่นอน
พ่อเวลาสอนเนี่ยเป็นคนที่สอนแล้วเห็นภาพ อธิบายไม่ใช่เชิงเทคนิคแต่อธิบายในแบบที่ เขาเรียกว่าไงอะจับจับต้องได้อย่างเช่นถ้านักเรียนเป็นบางทีก็มีนักเรียนผู้ใหญ่ใช่ไหมคะเขาพี่ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะ อธิบายยกตัวอย่างถึงความเป็นคนสวยบอกว่าเนี่ยนะถ้าสมมติว่าเหมือนถ้าใช้ครีมตัวนี้ใช่ไหมมันเหมือนตัวนี้กับตัวนี้มันไม่เหมือนกันใช่ไหมเออเวลาเล่นมันก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็คือว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเรานะคะในการสร้างงานของพ่อเนี่ยพ่อเอาความเป็นไทยสอดแทรกในงานที่พ่อแต่งโดยบทบทเพลงที่พ่อแต่งอยู่เสมอแล้วก็รวมถึงการเอาเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยไปแสดงที่ต่างประเทศแล้วก็ได้ความรับความประทับใจนะคะแล้วก็ได้สร้างความประทับใจกับแขกต่างชาวต่างชาติที่เราได้นำเพลงไปนำเสนอตลอดจริงๆก็ห้าสิบปีที่ผ่านมาเลยนะคะแล้วก็ยังเป็นสิ่งที่ หาศิลปินในประเทศไทยทำในลักษณะนี้ยากมากนะคะเพราะว่าการที่จะเอาเพลงไทยเดิมมาผสมกับเครื่องดนตรีของฝรั่ง แล้วออกมาเป็นในแบบที่ เป็นอาหารฟิวชั่นชั้นดีอะค่ะ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่หาหาได้ยากมากๆเลย
อย่างตัวผมเองตอนนี้เนี่ยในฐานะที่เป็นนักเปียโนด้วยนะครับแล้วก็เป็นคุณครูก็พยายามจะสืบสานสิ่งที่คุณพ่อทำนะครับทั้งเรื่องของการสอนแล้วก็การแสดงเพราะว่าตอนปัจจุบันนี้ผมเป็นนิสิตปริญญาเอกของคณะศิลปกรรมจุฬานะครับก็งานของผมก็น่าจะใกล้แล้วล่ะครับก็จะเป็นงานรวบรวมเพลงของคุณพ่อทั้งหมดนะครับแล้วผมก็อยากจะเป็นคนที่เริ่มต้นนะครับในการที่ทำระบบของคุณพ่อเนี่ยเพลงของคุณพ่อเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในสารระบบวิชาการของประเทศไทย ครับ
ภาพลักษณ์ของอาจารย์ณัฐที่หลายคนเห็นบนเวทีการแสดง ดูนิ่ง สุขุม และจริงจัง แต่ในมุมที่หลายคนอาจไม่เคยเห็น อาจารย์ณัฐเป็นคนอัธยาศัยดี ช่างสังเกต พร้อมสร้างมิตรภาพใหม่ๆ และยังเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน คิดบวก มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ ทำให้คนที่อยู่รอบข้างผ่อนคลาย และมีความสุขไปด้วย สิ่งที่อาจารย์ณัฐทำให้ลูกๆเห็นอย่างสม่ำเสมอคือการมีวินัย ไม่ว่าจะเป็นการฝึกซ้อมดนตรีและการดูแลตัวเอง แม้ปัจจุบันอาจารย์ณัฐอายุ เจ็ดสิบ ปีแล้ว แต่ยังมีสุขภาพแข็งแรง ความจำดี และยังสร้างสรรค์ผลงานประพันธ์เพลงใหม่ๆออกมาให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่อง และในปีนี้อาจารย์ณัฐมีแผนเดินทางไปแสดงคอนเสิร์ตที่ยุโรป สี่ ประเทศ ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี และสวิตเซอร์แลนด์ ภายใต้ชื่อสยามโซนาต้า Musical Tour to Thailand by ณัฐ ยนตรรักษ์ โดยนำบทประพันธ์เพลงสยามโซนาต้าของอาจารย์ณัฐไปแสดง มีวูกัส คูเชตโว นักเพอร์คัชชัน ร่วมเล่นกลองสำเนียงไทย ประกอบการร่ายรำ เพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมไทยสู่สายตานานาชาติ
อ่าแล้วก็ โอเคไหมอ่า
มาม่าทำได้แล้วค่ะ <laughs> ไม่เคยทำได้มาก่อนนะคะ คือถามว่ายากไหมอ่ะคือทุกทุก skill แองจี้เชื่อว่าใน skill ใหม่ๆอ่ะมันจะยากสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเสมอค่ะ แต่อย่างหนึ่งที่อาจารย์พูดเลยคือ ถ้าเราซ้อมซ้ำๆอ่ะมันจะดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วมันก็เห็นจริงๆว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆจริงๆทุกคน
เราหันไปหาพลังของเรา แล้วเราเอาปัญหาไว้ข้างหลังเรา เราก็ไม่เห็นปัญหาแล้วล่ะ
อืม
เพราะว่าพลังอยู่ข้างหน้าเรา เราก็จะมีพลังเดินไป
ค่ะ
แล้วก็ทิ้งปัญหาไว้ข้างหลัง